แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจบเกม แกรี่ เนวิลล์ กูรูชื่อดัง มองเห็นถึงปัญหาที่ทีมไม่มีทรงการเล่นในสนาม โดยเขาได้เปรียบเทียบกับทางไก่เดือยทอง ที่แม้ทีมจะขาดตัวหลักไปหลายคน แต่ก็ยังมีแนวทางการเล่นในรูปแบบเดิม เราจำเป็นต้องได้เห็นสไตล์การเล่นที่พัฒนาขึ้นมาในช่วงหลังจากนี้ หรือไม่เช่นนั้นแล้ว ผมก็คิดว่าโค้ชน่าจะต้องเจอความเสี่ยง เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าของทีมคนใหม่ก็จะเข้ามา และต้องการเห็นว่าทีมของเราควรจะเล่นในแบบที่มีชีวิตชีวาและตื่นเต้นมากกว่านี้ ในอดีตนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่น่าดูมาก และสเปอร์ก็เป็นทีมที่มีการเล่นที่น่าดูเช่นกัน แต่ตอนนี้ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ทำให้แฟนบอลทำใจดูได้ยาก พวกเขามีผู้เล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีพรสวรรค์ แต่มันก็ต้องทำให้พวกเขาลงกันเป็นหนึ่งเดียว และผมก็หวังว่าทางเทนฮากจะสามารถทำมันได้ ผมจะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการเล่น และการประสานงาน โดยทางนักเตะควรจะพึ่งพาสิ่งนี้ได้ในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในการแข่งขัน คุณต้องหวังพึ่งพาสิ่งที่คุณฝึกซ้อมมา เพื่อทำให้มันเกิดขึ้นในสนามแข่ง ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นการประสานงานของผู้เล่น และการจ่ายบอลที่นักเตะเข้าใจกันและกัน มันเกิดขึ้นในยุคของหลุยส์ฟานฮาลสิ่งที่ผมได้เห็นจากนัดนี้ก็คือการจ่ายบอลแต่ละครั้ง ผู้เล่นจะรับบอลและต้องมาดูว่าผู้เล่นอีกคนอยู่ตรงไหน ผมคิดว่าพวกเขาไม่รู้ว่าเพื่อนควรจะอยู่ในตำแหน่งไหน เรื่องนี้มันทำให้ผมประหลาดใจมาก เพราะว่าโค้ชชาวดัชเป็นปรมาจารย์ในด้านนี้มาโดยตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เทนฮากก็เคยทำงานกับไบเยิร์นมิวนิก จากนั้นก็ไปรับงานต่อที่อาแจ็กซ์และเขาก็ได้สร้างทีมที่ประสานงานกัน และมีรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยม โดยในตอนนั้นผมมองเห็นทีมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว แต่ในตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรพวกนั้นเลย เราคาดหวังการเล่นแบบ pressing สูง ฟุตบอลจังหวะที่รวดเร็ว และเน้นการครองบอล เทนฮากเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะทำแบบนั้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าสนใจมากที่เขาพูดแบบนั้น เพราะว่าผู้จัดการทีมคนอื่นๆ ก็พิสูจน์ได้เห็นว่าไบรตันและท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เป็นทีมที่สามารถเล่นแบบนั้นได้ ทั้งที่พวกเขาไม่มีนักเตะที่มีมูลค่าสูงเหมือนอย่างแมนยูไนเต็ดเลยด้วยซ้ำ ตอนที่ผมเล่นให้กับยูไนเต็ดผมรู้เลยว่าการจ่ายบอลครั้งถัดไปของผมมันจะไปตรงไหน เพราะผมลงเล่นกับนักเตะพวกนั้นมาหลายปี แน่นอนว่าเทนฮากไม่ได้มีเวลาหลายปีแบบนั้น แต่เขาก็มีเวลามาแล้ว 18 เดือน ซึ่งผมไม่คิดว่าในตอนนี้คุณจะมองเห็นทรงการเล่นที่กำลังพัฒนาขึ้นเลย ตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไปในปี 2013 สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปลี่ยนโค้ชมาแล้วหลายคน แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือ ทีมมักจะเล่นดีในช่วงปีแรก จากนั้นก็แย่ลงอย่างชัดเจนในปีถัดไป ดังนั้นแล้วปัญหาอาจไม่ใช่ที่ผู้จัดการทีมเพียงอย่างเดียว มันอาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงขุมกำลังของทีมทั้งหมด เพื่อนำไปสู่ยุคใหม่ที่หลายๆคนก็คาดหวังว่ามันน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ